สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับครูกรีนและครูแอมอีกแล้วนะครับครูกรีนก็จะมา สอนวิธีการออกกำลังกายในช่วงที่เรียนแบบ on hand กัน เราไม่ได้มาโรงเรียนนะครับ เราแต่เราจะไม่หยุดในการเรียนรู้และการออกกำลังกายของเรานะครับครูกรีนกับครูแอมก็เลยจะมาทำ จัดทำคลิปให้พี่ดูนะครับ โดยการออกกำลังกายด้วย ขวดพลาสติก หรือว่าสิ่งของที่พี่ๆหาได้ตามบ้านนะครับ และหาได้ไม่ยากครูเชื่อว่าขวดพลาสติกมีทุกบ้านแน่นอนนะครับ อ่า แต่ว่าครูจะฝากไว้นะครับ การที่เราใช้ขวดพลาสติกนะครับ หรืออุปกรณ์นะครับ ต้องให้เหมาะกับขนาดตัวด้วยนะครับ อย่างเช่นครูแอมนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากก็จะใช้ขวดประมาณ ครึ่งลิตรนะครับ ถ้าเป็นครูกีนตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยครูกีนก็จะใช้ขวดที่ใหญ่ขึ้นประมาณลิตรครึ่งเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ขวดที่ที่หนักเกินไปนะครับ เราจะออกกำลังกายโดยที่ เราไม่ได้อะไรเลย อาจจะหนักด้วยนะครับ หนักเกินไปใช้เท่าที่ตัวเองไหวพอนะครับ
แล้วก็จะเป็นอันตรายต่อกล้ามเนื้อของพี่ๆนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็คุณครูแอมจะแนะนำนะคะ ในการออกกำลังกายของพี่เนี่ย คุณครูแอมขอแนะนำให้อยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องใส่แมสหรือว่ามีเพื่อนออกกำลังกายด้วยเนี่ย ก็ ให้เปิดแมส
เปิดแมสและ
เว้นระยะ
จัด ระยะห่างประมาณสักสองเมตรนะครับอ่า
ห่าง ค่ะ ก็ วันนี้นะคะครูแอมก็จะมาแนะนำท่าการออกกำลังกายโดย ขวดน้ำของครูแอมเนี่ยครูแอมจะแทนเป็นดัมเบล
อ่าดัมเบล
อ่าก็ยกน้ำหนักเหมือนเรายกน้ำหนักค่ะ ก็นับไปหนึ่งสองสาม อาจจะทำเซตละสิบครั้ง
สิบครั้ง
สามเซต
สามเซต
ค่ะครูกินมีท่าอะไรแนะนำไหมคะ
อ๋อครูกินก็จะมีท่าที่ แตกต่างจากครูแอมนะคนละส่วนกันนะครับครูแอมก็จะเป็นแขน ครูกินก็จะเป็นหัวไหล่นะครับหัวไหล่นะครับครูกินก็จะเอาไว้ข้างลำตัวนะครับหลังตรงจับขวดน้ำให้แน่น ยกขึ้นหนึ่ง โอเคครูกินก็จะทำ สามเซตนะครับเซตละสิบครั้งหนึ่งเซตพักสักสามสิบวินาที อ่ามีเรื่องเวลาด้วยพี่ต้องไปดูเรื่องเวลานะครับสามสิบวินาที
เอแต่อย่างนี้เราจะได้ออกกำลังกายแค่แขนค่ะครูกีถ้าเกิดว่าเราอยากเคลื่อนไหวด้วยเงี้ยค่ะเราจะมีท่าอะไรแนะนำพี่ๆนักเรียน
อืมอยากได้ อ๋ออยากได้อยากได้เคลื่อนไหวช่วงล่างช่วงขาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นครูกินก็จะ แนะนำเลยก็คือ การใช้ขวดเหมือนเดิมเลยที่เราใช้เป็นดัมเบลนะครับ นำมาเป็นฐานหรือเป็นกลวย โดยที่ ตั้งเรียงกันแล้วให้พวกเราวิ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเดี๋ยวครูกินจะตั้งให้ดูนะครับ
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ครูกินก็จัดฐานของครูกินเรียบร้อยแล้วนะครับคือการใช้ดัมเบลขวดน้ำของครูกินนั่นเองเราใช้ได้หลายประโยชน์ได้ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับดูฐานของครูกินนะครับ อ่าครูกินก็จะเริ่มท่าแรกที่ครูกินออกกำลังกายเลยนะครับ ครูกินก็จะวิ่งอ้อมกลวยก่อนนะครับ
ทีก็จะอ้อมกลับ ที่เดิมนะครับ ท่าที่สองนะครับครูครูจะกระโดดนะครับ กระโดดไปตามกรวยนะครับ โอเคแล้วก็กระโดด
เป็นไงบ้างครับคุณแอมรู้สึก
ก็รู้สึกได้เหงื่อค่ะเหงื่อออก
อ่า ได้เหงื่อนะครับ และ เรา
รู้สึกหอบนิดๆอ่ะเออรู้สึกหอบนิดๆก็
เออรู้สึกหอบนิดหน่อย แล้ว
เราก็ได้ออกกำลังกาย
ได้แล้วปอดเราจะ
ทั้ง
ขยายด้วยนะครับ และปอดเราจะแข็งแรงถ้าเราออกกำลังกายบ่อยๆระบบหายใจเราจะแข็งแรงมากเราจะสู้โควิดด้วยกัน
ก็คุณแอมจะขอฝากนะคะก่อนที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยพี่ๆอย่าลืมยืดเส้นยืดสายด้วยไม่งั้นเดี๋ยวกล้ามเนื้อเราเนี่ยจะอักเสบ
เกิดการเจ็บได้
ยืดเส้นก็อย่างเช่นยืดแขน เราเคยออกกำลังกายที่โรงเรียนกันแล้วพี่ๆน่าจะจำได้นะคะ
อ่าครูกีเคยสอนไปแล้วจำได้แน่นอนวอร์มร่างกาย
ค่ะเอ๊แล้วครูกินมีภารกิจอะไรมอบให้พี่ๆนักเรียนไหมคะ
อ๋อมีครับมี ครูกินจะมอบให้พี่ๆนักเรียนนะครับ ออกแบบฐานของพี่ๆเองก็คือเอาดัมเบลหรือขวดน้ำเนี่ย ตั้งเองเลยครับไม่ต้องตั้งตามครูก็ได้นะ และคิดท่าออกกำลังกาย กับท่าตัวเองมาคนละหนึ่งท่าอย่างเช่นของครูกินคือ วิ่งอ้อมกลวยแต่ของพี่ๆคืออะไรพี่ๆคิดได้พี่ๆก็อัดคลิปสั้นๆส่งใน ไลน์กลุ่มมาได้เลยนะครับ
ค่ะวันนี้ครูแอมกับครูกินต้องลาไปก่อนดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ